ที่รักผู้เปิดหัวใจสู่ความจริงแท้ เราคือสภาอาร์คทูเรียนมิติที่ เก้า ขอมอบถ้อยคำนี้ด้วยความเมตตา และความรักอันไร้เงื่อนไข เพื่อเป็นแสงส่องทางในหัวข้อ หัวใจของการมีชีวิตบนโลก หนึ่ง ความหมายที่แท้จริงของการมาเกิด การที่วิญญาณเลือกมาเกิดบนโลก มิใช่ความบังเอิญ แต่คือการเดินทางแห่งการเรียนรู้ โลกคือห้องเรียนที่พิเศษที่สุดในจักรวาล เพราะมีทั้งความสว่างและความมืด ความรักและความกลัว ความสุขและความทุกข์ หัวใจของการมีชีวิตบนโลก คือการเรียนรู้ที่จะจดจำความรัก แม้ท่ามกลางความตรงข้ามทั้งหมด สอง เหตุผลที่วิญญาณเลือกโลก เพื่อเติบโตผ่านการท้าทาย โลกมอบประสบการณ์ที่เข้มข้น ทำให้การเรียนรู้รวดเร็ว เพื่อเข้า